สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้ากะลุง channel เช่นเคยนะคะ กินที่ปลูกปลูกที่กินตามรอยพระหลวงค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาทำแกงคั่วหมูสับปะรดกันนะคะ มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันก่อนค่ะ มีสับปะรดค่ะ เนื้อหมูสด เครื่องแกงเผ็ด ผสมกะปิแล้วนะคะ น้ำตาลโตนด ใบมะกรูด พริกเขียว หัวกะทิ หางกะทิ น้ำปลา น้ำมันรำข้าว ใบโหระพา ทุกอย่างพร้อมแล้วมาลงมือปรุงกันเลยค่ะท่านผู้ชม
เรามาดูวิธีการปรุงกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนะครับ เปิดไฟอ่อนๆนะครับ รอให้น้ำมันร้อน แล้วเราก็จะเติมเครื่องแกงลงไปนะครับ ผัดให้จนเครื่องแกงเนี่ยหอม แล้วก็ ใส่หัวกะทิลงไปนะครับ ผัดให้แตกมันเลย เครื่องแกงกับกะทิให้แตกมันนะครับ ต่อไปเราก็จะเติมหมูลงไปนะครับ จากนั้นก็เติมหางกะทิลงไปครับ ตอนนี้แกงเดือดดีแล้วนะครับ เราก็จะเติมสับปะรดลงไปครับก็ปรุงรสนะครับ เติมน้ำปลาลงไป เติมน้ำตาลโตนดลงไปนะครับ
ชิมรสชาติเลยนะคะคุณลุง
ชิมรสชาติเลยใบโหระพาลงไปนะครับ เติมใบมะกรูดพริกเขียวลงไปครับ งั้นก็ปิดแก๊สเลยครับ นี่ไงคุณป้า โฉมหน้า
พร้อมเสิร์ฟแล้วใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่แล้วครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ลองทำรับประทานดูค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม และพบกับป้ากะลุง channel ในคลิปต่อๆไปนะคะ